อื้อหือไอ้เหี้ยสะท้อนดาบเลยตัวแรกเลย
บริษัท
เนาะ
พี่โอ้ย
เอก ต่อยหมอยหน้าเหี้ย ลำโพง
โอ้โห
ลำโพง บังขายทัว
เยอะ แก้
พลาดไปก่อนไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยตรงกลางมีแต่สีแดงไอ้เหี้ยเอ้ย
นอกนะมันตีบ้านเล็กอยู่อะ
โอ้โหกดวานสะท้อนตายไอ้เหี้ย
เข้าบ้านเยอะมากครับ
วันนี้ขอไม่กดดาบนะครับ
อยู่ใจอยู่ใจ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สี่แปดไม่ตายเลยวะ
เหี้ยหมอยเข้าบ้าน
เออ
เคลียร์แล้วพี่ เอาไว้หลังหน่อย
โอ้แบงค์มีใครเข้าบ้านไหมเนี่ยหมอตายเยอะมาก
ไม่มีนะผมเล่นทันตรงกลางอ่ะ
ผมไปได้ปั๊ม
ได้ได้ไปแบบนี้
โอ้ย
เอาเหี้ย
โอ้ ไม่ยิงไม่ออก
ไอ้เหี้ยนูตัวนี้ ยิงมันไม่ตาย
ในบ้านในวัด
ในบ้านเน้นสามตัวพี่
ปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจบ้าน
ยากินะยากิ
กนกก็ไม่โดน
โอ้โหเหี้ย
หลับนาที
ลูกสอง
พี่แก้สิวะไอ้สัตว์
โง่ไอ้สัตว์ โดนกูฟาดตายไปดิหลามไอ้เหี้ย
โอ้ยไปหมดเลยเว้ย
โอ้ท้องอีกสัตว์
โอ้โหเหี้ย damage กูอะสัตว์เอ้ยเกือบดิ
ล็อกกลางผมแม่ง เด้งย้อนหลังมาโดนไอ้ตัวกู
โอ้ยเหี้ยหงห้าหมื่นไม่ได้ใช้
ไปเอาบ้านเล็กมัน
นี่ไงฟาดตายห่าหมด รถถัง
เออ
บักนุยไอ้สัตว์
มันทำแดงพี่ทำแดงถมบ้านเลยซ้ายมือ
มาพี่
เพียบเลย
มีกูบ้าน
แดงเราก็หมดเหมือนกันเนี่ยเอาหมอมา
เออ ไม่ลงไม่หลบอะไรเลยผม อมตะมันต้องยังไม่หมดไม่ใช่เหรอวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าวถูพี่ตูน
แล้วยาเก
บอกหน่วย
ฟาดดีเหี้ย
อ๋อยากิมันโดนดึงสัตว์กูไม่น่าไป
มีปันมีตีปันอยู่ตัว
โอ้โหบ้านเยอะมากพี่ มีผมเข้าไปคนเดียวเองอะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
ได้แล้ว
ไม้แดงยัง
อืม
แล้วเดี๋ยวแล้ว
แบงค์แดงยัง
สัตว์ไอ้เหี้ย
ยังยังยัง
ไอ้เหี้ยเกมยืมพิษไอ้เกมไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
พี่เลือดรัวเลยเมื่อกี้
อืมเฮียสี่หมื่นหน่วยไม่ได้ว่ะ
กลางเยอะตรงกลางเยอะเอาไว้สุดป้อม ไปสุดไปสุด
ไว้เอ้ยบวกสิบสอง
อ้ว
แบงค์แดงยัง
ยังยังยังผมตายว่ะ
เกิด เกิดเกิดเกิดในแล้วด้านนอกไหม
โอ้ ห่วย
นี่ไงโอ้ยเหี้ย แดงแล้วแดงแล้ว
โอเคพี่ไม่เกิดแล้วเฮ้ยปั้นมันปั้นมัน
เอา มา หน่อยพี่
พิดให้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 สวยสวยสวย ไอ้หงไอ้หงโอ้โหเฮีย
หอยอ่ะ
เจอหน้า
โอ้
เฮ้ยต้องปั้นมันอะต้องปั้นมัน
ทำไมมันไม่ตีวะ
พี่ตูนผมตามตูนพี่ตูนอยู่พี่ตูนพี่ตูน
กูทิ้งพิษดาบมาให้แล้วไง
เอ้อ
สัตว์ ทันเยอะๆเนี่ย
สเลอ
มันนำแล้วนะ
สเลอสเลอ
โอ้โหเก็บโบไอ้หน้าเหี้ย กูจะยิงดาบสักหน่อยสกอร์เมาส์
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยยิงไป damage ไม่ออกอีกแล้ว
เมื่อวานตอน
ไอ้เหี้ยตีว่าหมดคูแล้วเนี่ย
ยากี่ข้างหลังพี่
อ่ะ เออ โดนง่ายเดียวผม
อุ้ยไม่โดน
ไอ้วานไอ้เหี้ยเออมันจนได้กู
ดี
ไอ้เหี้ยเลดแม็กชีนสี่หมื่นสี่ไม่ตาย
ออกพิษอีกไอ้เกม
ไอ้สัตว์
ผมขอประดับทลายครับ ไม่ work ว่ะ
ปั้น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  พี่ตูนพี่ตูน
ไป เอาดิ เอาดิ
โอ้ยเหี้ยรถ
โอ้โหดาบมันสยองไอ้เหี้ย
ผมมองเยอะมากครับ ข้างนอกเลยครับ
ไอ้เกมตีปั้นเกม
ดันดัน
บอมนะ
ไอ้เกมดาบดาบเกม
ใครเข้าบ้านหมอขวานะ
ผมเข้าอยู่ผมเข้าอยู่
เฮ้ยเกมไม่ต้องไปมึงมาอยู่กับกูมึงมาอยู่กับกู
เชี่ยงอแงไป
ขวาหมด
โอ้ยโอ้ยค้างค้าง
พี่พี่เล็งตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดไม่ยิง
โอ้ยพี่กูโดนจนได้ บ้านเยอะบ้านเยอะ
ไม่มีใครอยู่แล้วในบ้านเยอะ
ไปด้วยช่วยด้วยสี่สิบสอง
โอ้สัตว์
โอ้เหี้ยแดงหมดอีกไอ้ตาเอ้ย
เต็มเลยบ้านเต็มเลยเกิดข้างนอกดิ
เฮ้ยพี่กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
เหี้ย
ผิดแล้วผิดแล้วสวย
ไอ้นุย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 เห็นไอ้นุยปะ
โอ้ยนั่น
ขอหมอขอหมอทำแดงเลยเร็ว
พี่แก้ใครวะเนี่ย
เอ้ยยกยักยกยักโอ้โหแทงหลบเด็กอีก
เต้นเต้นเต้น
สี่ร้อยเองสี่ร้อยเอง
วิ่งก็ไม่มีนะวิ่งยกยักตาม
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วไป
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ตามตัวอยู่ตามตัวอยู่ตามตัวอยู่นอนอ
ผิดแล้วผิดแล้วผิดอยู่ผิดอยู่พี่กลับแล้วผมกลับ
เอ้ยติด
ไม่ทันว่ะพี่
แดงกันหมดแล้วใช่ไหมมันถมเข้าบ้านนะ
หมายวิ่งวิ่งวิ่งที่ไหม
อืม
แกแล้วผมเอาชัวร์แล้วสายสาย
พี่พิษดิพิษดิพิษดิ
หมอยหมอยเหี้ยหมอย
เมดไม่ขึ้นอีกแล้ว
พี่พี่ทิ้งผมไป
ไอ้ไอ้หมอยมันต่อยฟรีอยู่ไอ้สัตว์ข้างหลัง
ผิดแล้วพี่ผิดแล้วไอ้วานไอ้วานไอ้วาน
นอพิษ
สะท้อนไอ้เหี้ยสะท้อน
ห่วย
โอ้หลบให้กูมั่งก็ได้เออ
นี่ไงนี่ไง
พันตีมันแตกไอ้เหี้ยนี่เลยหลบไว้ไม่รู้
เฮ้ย
ฉีกไปไกลแล้ววะ
อืมห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ข้างหลังเพียบเลยพี่อาร์ม
โอ้โหห้าหมื่นสามกูไอ้หน้าเหี้ยเอ้ย
หัวใจกูเววิ่งกูอะไรมึงเลย โอ้โหดูสิบสองไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไหนหมดวะ
อื้อหือจะถึงตัวอยู่แล้ว
โอ้โหเลือกตีดาบ
ไอ้หมอยพี่
โอ้โห
พี่เราอยู่สักที่ดีกว่าวะผมว่า เรากระจายกันไหม
นี่เหี้ยไม่
พี่ตี้
โอเคแล้วพี่ พี่ตูนฝั่งนี้ฝั่ง
หมุน
พี่ตูนฝั่งนี้มีหลาม
เลย
โอ้โหเฮียติดสิบสองอีก
เนี่ยพวกลูกกระจอกแม่งตีปั้นกันมันเลยวะ
เอาดิเอาดิผมมาผมมา เอาวิ่งหมด
ในบ้านในบ้านมีสองตัว
เราต้องแบบวอมโบคอมโบหน่อยแล้ววะ
ไม่ใช่สองครับพี่ปอม ไม่ใช่
เหี้ยทำไมกูเตะก่อน
กีนี้กีนี้ไอ้สัตว์ กีนี้เฮ้ยนั่นโอ้ไอ้สัตว์เห็นเปล่า
เฮ้ยผมกด เอฟ หนึ่ง เนี่ยแม่งตีไม่หยุด อี
พี่ตูนตายแล้ว
โอ้ตายก่อนมัน
เออโดนฟ้าตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหมดเว้ยตัด
ตายกันต่อ ยี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์เตะไม่โดน
ตีไม่โดนเลยวะ
โอ้
ผมเข้าไปผมเข้าไป ร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้วผมผมเข้าไป
เฮ้ยแทงทางลูกดี
หลุดปล่อยแม่งหลุดไปเลย
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อย แดงสุดท้ายแล้ว
ได้ได้ได้ ฟาดไปดีเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยถอยหลัง โอ้
เหี้ย
เกม
โอ้ยสัตว์ดูดูลงสี่ร้อยสี่ร้อย
ปั้นต้องได้ปั้นตัวนี้อ่ะ
ปั้นตีนานเลยพี่ตีคนดีกว่า
ผมเข้าไปเรื่อยไม่ต้อง แม็กฟาดอยู่ใกล้ๆอ่ะฟาดอยู่ไปตีไกลดิ
ไปไปวิ่งหมอให้พี่ไม้อยู่
อืมสิบหกสิบสองสัตว์เลย
แทงหมด
อุ้ยเหี้ย ไปบ้านสามตัว
เฮ้ยหล่อนอะไรเนี่ย
ไปเลย
พันอยู่อะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งติดดาบอีก เร็วสามร้อย
โอ้เหี้ยเอ้ย ขอหมอเกิดตรงบอให้หน่อยดิ เอาทีเดียวแหละเดียวแดงละ
เหี้ย
แตกแล้วออกหลอด
เย็ดแม่สัตว์ไร้ค่าไร้ค่าสมชื่อ
โอ้ย damage ไปไหนหมด
สี่ร้อย
แกอยู่พี่เกมแกอยู่ แกอยู่พี่ตูน
ว่าต้อง
แทงไปเอ้า
พี่ข้างหลัง เกมเกม
ไม่รอดเลย
ถอย
โอ้โหผม แข่งหันหลบหลีกทั้งวันวันนี้
ร้อย
นาทีสุดท้าย ห้าสิบวิ
แบงค์
โอ้ดิ
เหี้ยเอ้ยกูโดน
เล่นด้วยกันพี่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันตรงกลาง
เฮ้ยเร็วนิดเดียว
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันตรงกลาง
อย่าให้มันได้ปั้นเนี่ย
แม่งโดน
ตีปั้นดิ
โอ้โหสะท้อนผู้ผา
เฮ้ยเรานำแล้วเรานำแล้วเรานำแล้ว
สามสิบวิพี่ พี่เกม save
อย่าให้มันได้ปั้น
save แต้มนะพี่เกม save แต้ม พี่
โอ้ยเหี้ยเออตะตอน
แกอยู่พี่เกมแกอยู่
ไปเยี่ยมนำว่ะ
โอ้โหกูสาดฟรีอยู่ไอ้เหี้ย สี่ร้อยแพ้ไอ้เหี้ย
เร็วเร็วยังทัน
สิบวิสิบวิ ห้าวิ
ข้างนอกตรงกลางเนี่ย
เอาตรงกลางพี่ตรงกลาง ปั้นเราตรงปั้นเรา
กลางเยอะกลางเยอะ
โอ้ยเหี้ยตายซะแล้ว
โอ้ไม่ทันว่ะ
ตก
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
โอ้หมอเด้งลูกสุดท้ายด้วยเซิร์ช
ป่วยอ่อนจังวะกูเหี้ย เป็นว่ะ
โหแมงดา แมงดาสิบสามสิบ
เหี้ย
คนชื่อแมงดานี่มันนินจา